สวัสดีนะคะคุณแม่ก็จะร้องเพลงรจนาเสียงพวงมาลัยเจ้าง้อหาคู่นะคะ ก็ ร้องสดๆนะคะ ไม่มีเนื้อนะคะก็ฝาก ผลงานเพลงคุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> สนุกสนุกกันนะคะ เออ เออ ช่างเอย ยังย่ำฝ่าดงพงพี ก้าวข้ามผ่านที่วาราตรี มีดอกไม้สีแดงทัดหู ผิวก็คล้ำดำดูไม่น่ามอง ผมก็หยิกดังคนป่าสาไก ปากแดงแดงแดงลูกแตงที่สุกในดง เครื่องทรงก็นุ่งสีแดงช่างน่าขัน มองยังไงก็น่าก็ไม่เหมือนคน โอ้เจ้างอร้อนแรงจะออกจากป่ามุ่งสุภาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมืองเรื่องเลือชอบทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายไร้หัวเมือง คิดไปแล้วช่างน่าเป็นเรื่องขันขันเชอ เอย แต่ แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้อง แม่รจนาช่างเอ่ยไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทอง เสียงมาไรเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิต ให้เกิดมาเป็นเป็นคู่ครอง ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง ถึงใครไม่มอง แต่นี่น่าจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ่ย เออ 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 ย โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสู่ภาระเพื่อเสียงคู่จากกรุงเจ้าเมือง เรื่องลือชมทั้งเจ็ดธิดา งามดังนางฟ้า แข่งกับบรรดาเจ้าชายหัวร้อยเมือง คิดเป็นแล้วช่างเป็นเรื่องน่าขัน ช่าง เอย ช่าง เอย แต่ แล้วดังเทวดาท่านปั้นแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้องแม่รจนาช่างเอ่ย ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทองเสียงมาไรเพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง ข้างนอกมีสวยแต่ข้างในเป็นทองถึงใครไม่มอง แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ รจนาเอ่ย เออ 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 ขอบคุณค่ะก็ตอนนี้รจนานีน่าก็ กำลังเสี่ยงหาคู่หาคู่หรือยังก็ กดกระดิ่งกันเลยนะคะเอาเอากระดิ่งมาก่อนนะคะก็ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะคะ เอ่อ คุณแม่ร้องเพลงนะคะ กดสำหรับการติดตาม subscribe แล้วฉันชอบเนี่ย ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอ YouTube หมอนีน่าแม่นๆด้วยนะคะ จริงๆเนี่ย ต้องแบบว่าเสียงได้การประกวดชนะเลิศร้องเพลงอันดับหนึ่งประเภทชิงแชมป์ประเภทไทยลูกทุ่งนะคะได้ที่หนึ่งนะคะ อ้าวขอบคุณค่ะแล้วมาฟังเพลงกันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ